เฮ้ย โอ้ไม่ได้นะ ไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือกันฮะ นี่ สมาชิกของเรา อ้าว มันเก่งจะหลุดตูด พุ่งเลย นี่ฮะดู รักกันไว้เถิด ลำเดียว ตำแหน่งไหนเหนื่อยสุด ตัวใจ อ้าวเข้าไปแล้ว เข้าไปรอแล้ว เอาไปไหนอ่ะเอาไปทางนั้นน่ะ เอาดีๆนะหัวแตกนะ ทางนี้ไหม เออระวังระวังระวังเด้อ เวลาขึ้นนะกระโดด
ไปกับพี่สิทธิ์มากับปั๊บข้างหลังไหม
ได้
ว่าพี่สิทธิ์ไปข้างหน้าแบบต้องพี่สิทธิ์ต้องอยู่กับปั๊บ
พายแบบนี้นะวางแขนตัวหน้าเป็นหลักนะครับพายแบบนี้นะ พายแรงๆเลย ต้องครับ แล้วก็พายไปเลยครับนั่งให้เช็คขอบเรือนะ
ก็ถือแบบเช็ดกล้อง
หันหน้าให้ตรง
สวย
ตอนเย็นเราจะไม่มีให้เล่นน้ำอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นไอเวลาสัตว์ออกหากินครับช่วงเย็นเนี่ยที่ไหนก็แล้วแต่ครับมันไม่มีใครให้เล่นน้ำมีเล่นน้ำที่เดียวคือท่าเรือเรา
ไปไกลไหมพี่
ก็5 โลเองครับ
5 โล
จุดเล่นน้ำคือท่าเรือเรา
เออเหมือนถ่วงกันอะ
แก่งทางท่าน
มันก็เลยครับเลย
เออสมดุลขึ้นเยอะ เฮ้ยปั๊บเก่งว่ะ
ทางมันมัว
เออไปก่อน
ต้องครับ ไปเรื่อยๆตรงไหนน้ำเชี่ยวค่อยพายแรงครับ
ไม่ได้เอามาครับ
ตรงไหนน้ำเชี่ยวค่อยพายแรงนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็ว
เอ้า เฮ้ย เอ้า
ทำไมลำนี้เพิ่งเหิมจัง
บอกครับว่าต้องให้ผู้ชายอยู่คู่หน้าครับเพราะว่าคู่หน้าจะต้องเป็นหลักแข็งแรงกว่า
เอามึงคือ
ผมบอกครับได้เปลี่ยนได้เลยครับ
กระจอกห้อง
ถ้าเราไม่พร้อมกันข้ามป่าเลยครับ
อ๋อ ถ้าเราไม่พร้อมกันนะอย่าพาเข้านะคะ หัวหน้าแก๊ง อุ้ยดูพี่สิทธิ์ด้วยไปพร้อมกัน หัวหน้าพร้อมกันไป
หลังเขาจะได้ตามได้ครับ พายครับพาย
เฮ้ยมากับท่า
โอเคครับพาย พักเมื่อยได้เลยครับ พายครับพาย
เก็บเสร็จแล้ว
หยุดพายครับ
หยุดพาย
เรือเราครับ พายครับพาย
เลิกเลยล่ะเลิกเลยล่ะ
อุ้ย ฝีมือฝีพาย
ขวามือนี้ก็จะเป็นสวนลุงเล็กนะครับ หยุดพายครับหยุดพาย สตาร์ทมือใหม่ครับสตาร์ท พายครับพาย ช่วยได้ครับแต่เราต้องดูลูกค้าบนเรือด้วยครับ หยุดพายครับหยุดพายถ้าจะช่วย
พาย เก่งมาก
หยุดพายครับ เดี๋ยวจะมีพาไปเล่น พายครับพาย
พายโอ้ลูกฝีพายลูก
หยุดพายครับ พายครับพายข้างหน้าเป็นน้ำวนนะครับ
เปรี้ยว
หยุดพายครับหยุดพาย ครับพาย ที่เราให้เล่นเนี่ยมันเป็นน้ำเชี่ยวครับ
อ๋อ
มันจะไม่มีปลาไม่มีสัตว์อะไรมันจะไหลได้เลย
เห็นปะ ไม่เล่นหรอนะ
หยุดพายครับ
กลัว
ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นสบายดีรีสอร์ท พายออกจากน้ำวนหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูดเราอยู่กับที่ หยุดพายครับพายแค่นิดหน่อยพอครับพายบ้างพายได้เลยครับ แต่ถ้าอยากพายยาวๆก็พายได้นะครับ
อ้าว
ข่าวดังมากครับข่าวนี้ ขู่ไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้น้ำแดง ใช่ครับเพราะว่า
ไปเลยครับ <laughs>
โอเคครับโอเค
ไม่ต้องห่วงพี่ทหารเก่าเอ้ยทหารเรือ
นี่เป็นนายสิบนะครับ อ๋อจาก
เอาจ้า
อะไรอะ
พายครับ
เปรี้ยวอย่ากินนะกลัว
ขวามือก็สวยนะครับ
สวยมาก
สามเหลี่ยม
ไปพร้อมพี่สิทธิ์
มีป่ะมีไอ้ฝั่ง
อะไรนะ
พายครับพาย แค่ตัวน้ำพอดี
เอาอีกแล้วเปียกอีกแล้ว
ไม่เรือเรามันนิ่งจัง คิดเลยดิสร้างบรรยากาศนะ
ไม่อุ้ย กินอะไร ยังไงกูสร้างบรรยากาศ
ย้อนกลับไหมครับย้อนกลับไหม ซ้ายมือนี้จะเป็นรีสอร์ทภูผาคา นะครับ ขวามือนี้ก็จะมีรีสอร์ท
มีแต่รีสอร์ทสวยๆอ่ะ เมื่อกี้สนุกอ่ะ พายพายฝีพาย ไปเยี่ยวเราสบายว่ะ
เปรี้ยวโคตรปัก
ตัว
พายครับพาย
อุ้ยเปรี้ยว
หยุดพายครับ ซ้ายมือตรงที่ไฟเยอะๆนะครับไอ้ตรง
แค่เปิดเทศกาลเนี่ย
พาย
ที่แบบว่าเป็นเทศกาลแบบว่าสำคัญสำคัญนะว่าสำคัญ หยุด แต่ถ้าอยากพายก็บอกได้นะครับเผื่อบางท่านอยากออกกำลังกายนะครับ
เอาดีดเปล่าไม่โทรอ่ะกาแฟ
โอเคครับไปแค่คู่หน้าก็ได้ครับ
แค่คู่หน้าคู่หน้าพายไม่พร้อมกันด้วย
อะไรอ่ะ
ที่แรกก็นั่งอยู่ดีๆนอนเฉย
ยาวไป
โอ้หมดแล้ว